สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel FIFA Targrean นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาเล่นเกมกันนะครับผมวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำครับผมก็เนื่องจากตอนนี้นะครับผมกระแส PlayStation 5 นะครับผมก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผมหลายๆท่านนะครับผมก็น่าจะได้ครอบครองกันมาบ้างแล้วนะฮะรวมถึงผมด้วยนะฮะเปิดให้จองมาก็หลายรอบนะครับผมโอ้โหแล้วหมดอย่างไวเลยนะครับผมฮิตมากนะฮะสำหรับ PlayStation 5 นะครับผมใครที่ยังจองไม่ได้หรือจองไม่ทันนะฮะไม่ต้องเสียใจนะครับผมสักวันมันต้องเป็นของเรา แต่สำหรับใครนะครับผมที่มี PlayStation 5 แล้วก็น่าจะประสบปัญหาแบบเดียวกับผม ตรงที่ว่าโอ้โหแต่ละเกมเนี่ยมันมีพื้นที่นะครับผมจัดเก็บมากมายเหลือเกิน บางเกมนี่หลายสิบบางเกมนี่เป็นร้อยจิกเลยนะฮะพื้นที่จัดเก็บของ PlayStation 5 นะครับผมก็มีแค่ 600 กว่าจิกเท่านั้นเองนะถามว่าพอไหมไม่พอหรอกครับโคตรจะไม่พอ วันนี้ผมก็เลยมีgadget ใหม่มาแนะนำนะครับผมส่วนตัวใช้แล้วนะครับผมประทับใจมากนะครับเป็นนี่เลยนะครับผม WD Black SN850 นะครับผม SSD รุ่นนี้มี Heat Sink ในตัวด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ๋วครับผม แต่เห็นเป็นแบบนี้นะครับผมหลายคนก็อาจจะกลัวนะครับผมว่ามันแบบว่าเฮ้ยมันพี่มันต้องติดตั้งหรือเปล่า ต้องแกะมันต้องแงะอะไรลำบากหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าไม่เลยครับ ขนาดโง่อย่างผมยังทำได้ คือมันง่ายนิดเดียวนะผมแป๊บเดียวง่ายมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในกล่องมีอะไรแล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับผมไป let's go งั้นเรามาเริ่มนะครับผมแกะ packaging นะฮะของ WD Black SN 850 กันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้ก็คือกล่องนะครับผมก็จะเห็นนะฮะว่าหน้ากล่องนะฮะเขียนไว้นะครับผมความเร็วในการอ่านสูงสุดนะฮะ 7,000 MB นะครับผมความเร็วในการเขียนสูงสุด 5,300 MB นะครับผมเพื่อประสบการณ์การเล่นเกมที่ไม่สะดุดนะฮะในส่วนของข้างกล่องนะฮะก็มีเขียนสเปคไว้นะครับ ด้านหลังนะครับผมนั่นก็คือตัวที่เราจะมาแกะกันในวันนี้นะครับผมรุ่นนี้นะฮะมีไฟด้วยนะผมถ้าเกิดว่าไปเสียบกับ PC นี่สามารถแต่งไฟได้ด้วยนะฮะแต่ว่าเราจะมาเสียบกับ PS5 กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า พอแกะออกมาก็เจอเลยนะครับผมสำหรับ WD Black SN 850 ของเรานะครับผมรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ Heat Sink หรือแผงระบายความร้อนด้วยนะครับผมดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าเรื่องของความร้อนนี่ไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนนะครับผมมาดูสุดหล่อกันหล่อจริงๆนะครับ packaging ดูหรูหราไฮโซนะครับผมส่วนด้านล่างของกล่องนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นใบรับประกันนะฮะแล้วก็คู่มือการใช้งานครับผมก่อนอื่นเลยเราต้องแกะเครื่องครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับคือมันไม่ใช่การแบบว่าแกะเครื่องให้มันหมดประกันก็เป็นเหมือนกับการถอดฝาของเครื่องออกมานิดเดียวเท่านั้นนะครับผมซึ่งเราก็จะถอดแผ่นบริเวณด้านขวานะครับหรือด้านใส่แผ่นนั่นเองนะฮะ อย่าลืมผิดด้านนะอีกด้านหนึ่งมันไม่มีนะช่องเสียบ ส่วนวิธีการเปิดออกมา PS5 ง่ายนิดเดียวนะผมจับเข้าไปที่มุมนะฮะแล้วก็โยกลงนะครับผมแค่นี้มันก็สามารถเปิดออกมาได้อย่างง่ายดายแล้วนะฮะโยกลงมามันก็ดังกลึกออกมาเลยนะครับผมแล้วคุณก็จะเห็นตรงนี้นะฮะอันนั้นก็เป็นช่องไว้สำหรับติดตั้ง SSD ของเรานะฮะคือโซนี่เนี่ยมันก็รู้แน่ๆนะครับผมว่ามันไม่พอนะครับมันก็เลยเตรียมช่องเอาไว้ให้ใส่กันนะครับโอ้โหแทนที่จะใส่มาให้ไม่เป็นไรนะครับผมเรามี WD Black นะครับผม SN850 อยู่นี่แล้วนะครับผมไม่ง้อโซนี่นะฮะแกะมากันเลยครับผม ก็ไม่มีอะไรครับเปิดฝาออกมานะฮะใช้ไขควงตัวเดียวนะผมเปิดฝาออกมาก็จะเจอช่องสำหรับเอาไว้ใส่นะครับผมหลังจากนั้นก็ไขน็อตนะครับผมที่สำหรับใช้ยึด SSD M2 ของเราออกมาก่อนนะครับเพื่อเอาไว้ไขยึดหลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เอา WD Black SN850 ของเรานะฮะเสียบเข้าไปได้เลยนะครับผมมันก็จะมีช่องไว้ให้ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเดียวลงล็อกนะครับผมขนาดโง่อย่างผมยังทำได้ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้น็อตนะฮะที่เราไขออกมาเมื่อสักครู่นะครับไขมันกลับคืนไปเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการติดตั้งง่ายนิดเดียวนะฮะหลังจากที่คุณติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปิดเครื่องนะฮะตัว PlayStation 5นะผมก็จะบอกให้คุณนะครับผม format นะฮะ M2 SSD นะครับผมแล้วก็กด format ตกลงไปเลยนะฮะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็สามารถเข้ามาเช็คได้เลยนะฮะมันขึ้นตรงนี้แล้วนะผมหน่วยความจำนะผม SSD นะฮะ 1 TB นะครับผมว่าแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test กันด้วยการโยกเกมก่อนเลยดีกว่านะครับผมคือตอนนี้เรามีหน่วยความจำเนี่ย2อันแล้วนะผมเราก็สามารถโยกย้ายได้นะครับผมถ่ายเทนะฮะสามารถย้ายเกมนะผมจากหน่วยความจำเครื่องนะฮะมาอยู่ที่ SSD ของเราได้แล้วนะครับผมแล้วก็คือไม่ต้องลบใหม่นะครับผมก็ดูอย่างโอ้โหดูดิ Demon's Souls 53 จิกนะครับผม Final Fantasy 85 จิกนะฮะฟีฟ่าแค่38 จิกเดี๋ยวเราจะมาลองกันด้วยฟีฟ่าแล้วกันนะครับผม เราจะลองโยกเกมในของฟีฟ่านะครับผมไปที่หน่วยความจำ SSD ของเรานะผมไม่ต้องลบแล้วก็ลงใหม่นะผมสะดวกรวดเร็วมากๆนะผมคลิกเดียวเท่านั้นนะฮะนี่ครับผม38 จิกนะฮะเราก็จะโยกไปนะมาดูความเร็วครับนี่ครับผม38 จิกแต่ว่าเร็วมากๆเลยนะครับผมในการ ย้ายเกมนะครับผม38 จิก โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าเป็น สมัยผมนี่คือออกไปกินข้าวอาบน้ำนี่กลับมายังโหลดอยู่เลยนะ38 จิกนะครับ แต่นี่คือรวดเร็วมากๆเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมแป๊บเดียวเท่านั้นเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้นะครับผมฟีฟ่านะฮะก็ได้ไปอยู่ในหน่วยความจำ SSD แล้วเรียบร้อยนะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็สามารถย้ายไปย้ายกลับได้เลยนะผมตามสะดวกเลยนะผมว่าจะเอาเกมไหนซึ่งตอนนี้เราก็สามารถบริหารการจัดเก็บของเราได้สะดวกเลยนะผมเอาที่ตามใจได้เลยนะฮะว่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลอง test ตอนโหลดเข้าเกมนะครับผมเกมที่เราเพิ่งติดตั้งเข้าไปนะครับผมเป็นฟีฟ่า22นะฮะมาดูความเร็วในการโหลดเข้าเกมกันนะฮะ นี่ครับผมจริงๆก็คือ PlayStation 5 เนี่ยมันก็เร็วอยู่แล้วนะเพราะว่ามันก็เป็น SSD นะฮะแต่นี่ก็เร็วกว่านะครับผมโอ้มาโหลดเข้ามาแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะก็ได้ประสิทธิภาพนะผมของ SN850 นะทำให้การโหลดเข้าเกมหรือว่าจะเป็นการโหลดระหว่างเกมนะครับผมเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะฮะก็เอามาแนะนำกันนะครับผมสำหรับ gadget ชิ้นนี้นะผมก็ถือว่าเป็น gadget ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่มี PlayStation 5 นะฮะส่วนราคานะครับผมในการจัดจำหน่ายนะครับผม WD Black SN850 นะครับผมถ้าเป็นรุ่น 500 GB นะผมก็อยู่ที่ 5,990 บาทนะครับผมถ้าเป็นรุ่น 1 TB รุ่นนี้นะผมก็จะอยู่ที่ 9,990 บาทนะผมถ้าเป็น 2 TB ก็ 18,990 บาทนะผมทางนี้นี่ก็เป็นราคานะผมที่ทางแบรนด์นะครับผมแนะนำนะผมซึ่งราคาเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันไปนะผมขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะผมบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลนะครับผมที่ส่งสินค้าแบรนด์ WD Black นะครับผมแบรนด์สำหรับเกมเมอร์ที่แท้จริงนะครับผมก็ที่ส่งมาให้ผมนะครับผมรีวิวนะฮะในตอนนี้นะครับผมสำหรับเกมเมอร์ท่านไหนนะครับผมที่สนใจก็สามารถไปหาตำกันได้เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยมึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID Twitch ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย